จบแล้ว กล้องจะต้องแพลนไปตรงไหนต่อ เต้ย ต่อไปคือ
ต่อไปแนะนำคณะผู้บริหารโรงเรียนค่ะ
อ่ะโอเค สรุปแล้วจะต้องอยู่โซนนี้อยู่กล้อง อ่ะโอเค จบแล้วค่ะ แนะนำจบแล้ว ผู้ที่นำเสนอด้วยใช่หรือไม่ อ่ะ ต่อไปเป็น
อ่าเป็นไอ้นี่ค่ะ เป็นกล่าวต้อนรับค่ะ โดยท่านนายอำเภอ
อ่า แสดงว่าต้องหมุนมานี้
นายอำเภอท่านรองวชิรวัฒน์แล้วก็ดรสำราญค่ะ
ท่านนายอำเภอคะ
เรียนเชิญท่าน
ทำหน้าที่ค่ะ
นายอำเภอจิรเดชค่ะ พร้อมแท่บัดนี้
เขมวด้วยค่ะ พุงอะค่ะ ฮัลโหล
พูดได้พูดได้
ทดสอบ